สวัสดีครับวันนี้เขากลับมานะครับ ติดตั้งเครื่องยกมันนะครับเอกประสงค์นะครับ อยู่นะครับสมเด็จนะครับ อยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับพี่น้องวันนี้มาฮอตแต่เช้านะครับ ประมาณสองโมงเช้านะครับออกเดินทางกับประมาณตีสามนะครับ นี่ ตีสามตีสี่เลยพี่น้องนะครับ มาติดนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นกระบอกไม้ control ไม้เบิดนะครับ ใส่ใบดันได้พร้อมนะครับตัวนี้ นะครับ เอาไว้ข้างพี่ก็ได้ กล้องเครื่องมือ ก่อนติดตั้งนะครับท้ายพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ยกไหมบอสอย่าลากไหม ตอนนี้ก็กำลังทดสอบนะครับระบบน้ำมันนะครับพี่น้องเด้อเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดแต่ว่าก็ กำลังทดสอบอยู่นะครับแต่ว่าถ้าได้เสร็จดีครับเดี๋ยวประกอบนะครับอันนี้เป็น control ใหม่นะครับ กระบอกฟอร์ดพร้อมนะครับพี่น้องนี่ กระบอกบักยกได้สองถึงสามร้อยโลแท้นะครับถ้าเอาไปยานคานรถเขาพังนะครับยกได้หลายนะครับ อันนี้ก็สามารถใส่ใบดันได้คือเก่านะครับยกโล เบิ่งน้ำมันพร้อม กำลังทดสอบน้ำมันนะครับปกติ อันนี้ก็ยก ยกเบิ้งด้วย จวดจัดป่ะอันนี้เขาไม่ต้องเร่งเครื่องมากขึ้นนะครับเด้อ อันนี้ พอพอ เดี๋ยวเขายกสูงกว่านี้สุดไป พอละพอละ พอตามก็หกถึงเจ็ดเมตรนะครับนี่ ยกไม้ยกไหลยกขอนออกจากให้จากน้าได้เบิดนะครับ ถ้ามาซื้อรถเข็นไว้อยู่บ้านหลังหนึ่งแหละครับนี่ เนี่ย เป็นไงทดสอบน้ำมันไป เบิ่งก่อน เดี๋ยวยกข้างไว้ยกใบมีดข้างไว้ยกยกหางข้างไว้ ทุกอย่างค้างไว้ แล้วสตาร์ทเครื่องไว้ นะครับ สายดึงอัตโนมัตินะครับอย่างดีนะพี่น้องดึงปลดนี่ครับคือการดึงปลดนะครับ ปลดเบานะครับสบายบื้อเลยครับพี่น้อง control นะครับ ของดีนะครับ ไม่ใช่ของราคาถูกแล้วก็เป็นกระบอกฟอร์ดพร้อมนะครับ เนี่ยบ่บังตาพร้อมนะครับพี่น้อง รวดเร็วทันใจนะครับสามมือได้นะครับ ไม่ต้องรอคิวโดนนะครับ ตีไปให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับถ้ายางติดดี นี่ครับตัวค้ำแข็งแรงนะครับพี่น้อง สายจวดต้องเจอพวกผมนะครับพี่น้อง ถ้าสายล้อกะ ต้องล้อนะครับอันนี้สายจวดนะครับ นี่สายจวดนะครับสร้างบ่โดนได้นะครับ เบ้าถือใจรัดคิ้วให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวสิโยกไข่เบิ้งแล้วก็สิปล่อยพี่น้องเขาเบิ้งพร้อมนะครับ ผ่ากับมีนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นงานซ่อมแซมนะครับนี่พ่นสีไหมพร้อม
พ่นสีใหม่พ่นสีใหม่
พ่นสีใหม่นะครับ เอาใจลูกค้าหน่อยครับ ที่แรกว่าจะเอาขีบราคาเท่าไหร่พุ่นนี่ ไม่มันเกียบแสนพุ่นบ่ เอานี่ก็ได้นะครับนี่ ราคาเบาๆ แล้วก็ใส่งานได้ดีก็ตักพร้อมนะครับ ตักนะครับได้สี่คนโยนนะครับสี่คนไม่ได้ตักอันนี้ใส่คนเกี่ยวคนเดียวนะครับ ให้เมียครับผัวเกี่ยวนะครับอันนี้สบายได้นะครับ มันก็สิว่าผิดกันนะครับ เขาก็สิทดสอบได้พี่น้องเด้อนะครับ คุณครับลูกหกล้อแล้วนะครับคันก็ประมาณสามเมตรน้อยๆนะครับ บ่เอาล้อรถ คุณแม่บอส เอาล้อรถไถนาแม่ มันค่อยหนัก เปลี่ยนหน่อยไหม เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ทดสอบก่อนนะพี่น้องเด้อ สอบนะพี่น้องเด้ออันนี้ดามคอให้อย่างดีนะครับ หักคอหลับรถพร้อมยกขึ้นดู เอาใส่อีกอันอันดูเปลวรอรถมาอีก เดี๋ยวเงี้ยเอาอีกอันนึง ล้อรถมันเบานะครับพี่น้องมันคือกองมันนะครับ อันนี้คือทดสอบปล่อยนะครับ เอาขึ้นเด็กเอาขึ้นสวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่อำเภอมันจาคีรีนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็สิยกพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ไฟสบาย
เอาลงเอาลงไหมเอาลงไหม ว่าหัน ว่าหันได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นได้ยกสูงบ่ล่ะว่าท่าน เดี๋ยวยกให้ผู้เฒ่าเบิ่ง เพิ่นยันบ่ยกสูงว่าท่านว่า เอามันสูงบ่นี่แต่ทำนี่ก็เลื้อยๆแล้วนะครับ
เลยรถแล้วครับ
พูดครับเป็นไหนสูงบ่บัดที่นี่ ไป ไปขึ้นบักพร้าวก็ได้นะครับหรือว่าไปกู้ภัยก็ได้นะครับเด้อขึ้นเสาเอกเสาโทได้เบิดนะครับไปไปค้ำไว้นะครับ หรือว่าสิไปเอาสนมก็ได้นะครับเด้อยกสนมนี่
อันอันอัน
มองใดเฮ็ดผ้าเขียวตรงง่ายๆยกสนมขึ้นก็ได้
อันร่องเจ้าเฮ็ดเนี้ย ให้ให้นั่นหลุดออกจากข้างหน้าด้วย
มันมันต้องหนักด้วยพี่
ครับ
มันต้องหนัก
เอาน้ำหนักทวงถ้าผมมีน้ำหนักทวง
นี่
ครับมันเทมันเทอยู่แล้วครับมันเทอยู่แล้ว ครับมันมีน้ำหนักจังได๋ก็เท
เออยันแล้วยันบ่เทยันมันของคือกันนี่
ครับมันบ่เทก็แสดงว่ามันบ่เท
ว่าสร้างว่าเป็นเก้า
นะครับ แม่นแสดงว่าสร้างบ่เป็นเก้า
เออ
แต่ว่าบ่บ่เทก็แสดงว่าบ่เท
เออ
อันนี้หักคอรับรถให้นะครับพี่น้องนี่บ่คือหมู่นะครับของผม เสร็จแล้วมันสิมีตัวดามนะครับผมดามเหล็กไว้นะสามหุ่นนะครับสองสองนิ้วครึ่งสามหุ่นนะครับกันกันเหล็กงอเหล็กอย่างอย่างดีนะครับ ซึ่งบ่คือหมู่นะครับ อันนี้ก็เป็น control ใหม่นะครับเด้อนี่กระบอกฟอร์ดนะครับเด้อนี่ เป็นกระบอกบักใหญ่เลยครับบ่เสียถามพ่อใหญ่เบิ่งนะบ่เสียอยู่นี่ แม่นพ่อใหญ่
งาน
กระบอกฟอร์ดของแท้นะครับแกะกล้องพร้อม ไม่มีย้อมแมว control ด้วยกันครับเป็นกับ control ใหม่บัดทุกอย่างนะครับ นี่ครับบ่ใหม่แต่คนเห็ดล่ะครับพี่น้องนี่ นี่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับคนเก่านะครับคนคนเห็ดน่ะเก่า
บอกเขาเจ้าเนี้ยอันนี้มันมันมันบ่หนักมันบ่ปลดให้เด้อ
ครับ แมนเขาเจ้ารู้อยู่ ครับ
แต่มันหนักมันจะปลด
เอาคือวางอหย่าง โอ้มันกระดึงกระดึงเด้
วางฐาน
นะครับ นะครับเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมื้อนี้บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับเติมลมในจักหน่อยนะครับดึงพวดโต๊ะตีต่ำต่ำเลยนะครับนี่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 นะครับ นี่ control ใหม่นะครับ กระบอกใหม่นะครับ ก็ซ่อมเลยไหมไง <laughs> ครับถ้ามันถ้ามันห่างกันเขาบ่ซ่อมกัน มันก็ใส่บ่ได้แล้ว <laughs> นะครับสำหรับนี่แหละมื้อนี้ก็อยู่มันจ่าเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากติดตั้งก็นี่ครับไปได้เบิดทั่วประเทศไทยแหละวันถ้าได้ราคานะครับ ราคาระยะทางนะครับตามระยะทางตามระบบระเบียบไปสำหรับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีกันนะครับมื้อนี้อยู่ อำเภอหนองหานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องมื้อนี้เฮากะมาติดเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับเป็นคูโบต้านะครับรุ่นสามสิบหกคานบนนะครับพี่น้องนี่เป็นสามสิบหกคานบนนะครับ นี่ คือสามารถ นะครับ ดันได้พร้อมยกได้พร้อมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับรุ่นนี้ดันได้พร้อมยกได้พร้อมเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นใส่ระบบเดียวนะครับคือเป็นชุดกระบอกเดิมของตัวรถนะครับคือลูกค้าเพิ่น เพิ่นมีงบประมาณซ้ำนี้นะครับคือแบบประหยัดคือใส่แบบกระบอกเดิมนะครับก็สามารถยกได้อยู่แล้วนะครับร้อยถึงสองร้อยโลนะครับตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับทีมงานเฮานะครับ ไปติดตั้งให้ฮอดหน้าบ้านนะครับคือจังมื้อนี้นะครับพี่ครับอย่าเบิ่งบ้านเขาเจ้านะครับ หลังหลังซ้ำวังล่ะพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นชุดผู้ใดอยากได้สองระบบก็ได้นะครับหรือว่ากับระบบเดียวก็ได้นะครับแบบประหยัดนะครับรุ่นนี้นะครับ ยกได้สูงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวติปล่อยเบิ่งนะครับ เอาลองยางรถเอา นี่นะครับคานบนนะพี่น้องเด้อนะครับ พอพอปล่อยปล่อยปล่อยพี่น้องต้องยกขึ้นสูง นี่ครับทำนี่ก็พอนะครับพี่น้อง เอาละ เป็นไหนเรียงดีวะเดี๋ยววะ เออนะครับพี่น้อง เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง เดี๋ยวลูกค้าพอถึกใจวะ <laughs> เทปบึ้มเทปบึ้มนะครับ นี่ครับพี่แตนเล่านะครับ สี่ตันได้นะครับสี่ตันหาตันได้นะครับ นะครับซ้ำที่ยกซ้ำนี่นะครับสบายสบายนะครับพี่แตนนะครับ พี่แตนเล่านะครับอันนี้ อันนี้อยู่หนองหานนะพี่น้องนะอุดรนะครับไกลเติบจากโคราชนะครับผมกับมาให้นะครับวันจะได้ราคาแต่ว่าค้านบนเฮ็ดยากกันราคาก็สิสูงขึ้นไปนะครับเพราะว่าลูกค้าบ่เอารถไปผมนะครับ ยกเบิ้ง ว้า ตึ้มเอาละวะ โอ้แจ๋ว หัวมันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับปล่อยพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับผ้าเขียวก็มีขายนะครับสองชั้นเมตรห้าสิบคูณเมตรเจ็ดสิบ ผูกหัวให้พร้อม แล้วกะ นะครับสองสั้นนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสั่งได้นะครับพี่น้องเด้อตอนนี้ก็โอ้ข้าเจ้าสั่งหลายแห้งครับจนตัดบ่ทันนะครับพี่น้อง นะครับ ยกขึ้นให้พี่น้องเอาเบิ่งนะครับ เอ๊ะเอ๊ะกันนี่ก็บอกของตัวรถ สุดไป เอาแล้ววะเอาแล้วเอาแล้วนะครับซ้ำนี่ก็หกเมตรได้แล้วนะครับ เอาแล้วครับ นี่ครับสุดยอดมากนะครับผม ครับเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับวันนี้เขากลับมาสวัสดีกันอยู่ที่นะครับจังหวัดเลยนะครับพี่น้องอำเภอเมืองครับพี่น้องวันนี้ก็มาติดเครื่องยกมันนะครับ รุ่น แอล สามสิบหกแรงนะครับยกขึ้นไปรถ โอ้ เตือนแห้งเถอะ นะครับเป็น แอล สามสิบหกนะครับรถนี่ยัง บอรถนี่ยัง รถหกล้อเด้อ
หกล้อครับ
โอเคนะครับ ยกยุดใต้ต้นมะขามให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับนี่ ปล่อยแบบอัตโนมัติด้วยครับเด้อตัวนี้ หักคอรับรถ ปล่อยได้นะครับเหยียบด้วยลุงลุงมาเหยียบด้วย นะครับเสริมเด็กให้อย่างดีนะครับ เด้ออ่ะปวดตึม <laughs> ยกขึ้นสุดไปนี่ยกอีก สุดไป โอ้ยซ้ำนี่เขาละรถหกล้อมันสูงปานนี้ทีเนาะ <laughs> สูงไปสวมลงหกล้อไป สวมแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ สูงเติบนะครับ อีก เออประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง รถน้อยนะครับ สามารถยืดออกไปอีกได้นะครับ สุดยอดนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ระบบเดิมนะครับ เป็นกระบอกใบดันนะครับเด้อผู้ใดจะเอาสองระบบก็ได้แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่นะครับพี่น้องแล้วแต่ลูกค้านะครับ อยากได้สองระบบขึ้นระบบเดียวนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นสามสิบหกนะครับมาอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ วันอาทิตย์ก่อนๆนะครับมาเชียงคานนะครับ พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ